นะ
พวกนี้มันเป็นซอฮูครับผม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงมึงมึงรับทีมกันเป็นล้านเป็นล้านมึงทำไม่รู้เรื่องอะไร
ซอฮูอยากได้ไหม ฮะ มีไหมทางตรงทางบ้านเยอะไหม
ก็ถ้าเกิดไม่แก้มขาวจะหายากหน่อยครับ
เลยมึงโง่หรือมึง จะบอกนี่นี่นี่จะขึ้นเป็นตำแหน่ง
ถ้าไม่ใช่แก้มขาว
ครับผม
หัวหน้าได้ยังไง
เหรอ
เพราะผมไม่ไม่เคยเห็นตัวอย่างนี้ตัวเห็นแต่ตัวแก้ม
เออ เออ
นี่มันเป็นของของของ
ขาว
นี่เขาจะผลักนายกเขา
เวียดนามมันมีแดง
อันนี้เป็นของเวียดนามเหรอครับ
เขาจะผลักเฉยๆมึงไม่ดันนี่
มันมีสามมันมีสามสามอย่าง
นี่ลงมาดูสิ
แต่เพิ่นเอามานี่
โอ้
เออเว้ยเสียตังค์เองค่าเครื่องบินเอง
เวียดนามทั้งหมด
นู่นตัวนู้นก็จะรับต่อ
ตัวนี้แก้มขาว
เออนั่นน่ะเออกูบอกแล้วนั่นแหละตรงนั้นไม่เกี่ยว
นั่นน่ะแต่ตัวนี้จะคุ้นหน่อย แก้มขาว
นั่นเป็นอีกเคสหนึ่งไม่ไม่เกี่ยวกันนั่นคือการ
โอ้ย เดี๋ยวเอานกกรงหนีไปหานกสะอู้มาเลี้ยงดีกว่ามันร้องคอกอยู่เว้ย ตัวใหญ่ด้วย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มึงลงมาดูเองแล้วกันอ่ะอย่าอย่าให้กูรู้หมดเลยไม่เธอต้อง
เพื่อนเป็นคนระเบียบเพื่อนเป็นคนระเบียบ
แก่แล้วแก่แล้ว แก่แล้วก็คือจบแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ฉันไม่รู้ไงเธอต้องถามเขา เออฉันก็ไม่ได้เก่งไปตลอดไป แต่ยังมันแล้วแต่เฉพาะปัญหาแต่ละเคสแต่ละเคสมา ถูก ก็แล้วแต่ไงฉันถึงบอกแล้วแต่เจ้าการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ถูกไหมแต่เนี้ยทุกคนทุกคนยื้อยื้อออเดอร์เธอหมดเพราะว่าเออไม่พอใจมันก็ได้หรือว่าเขาจะขึ้นภาษีตามที่มันพูดก็ได้แต่บอกว่าขึ้นยังไงฉันก็ไม่รู้ไง